สวัสดีครับมานะฮะติดตามข่าวกันต่อนะครับสำหรับในส่วนของความคืบหน้านะฮะ ข่าวนี้นะครับที่ประเทศเกาหลีนะครับครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีโรงพยาบาลศัลยกรรม ไอ ดี และเอเจนซี่ ksst นะครับ ที่ประเทศเกาหลีได้นะฮะ ถวายเงินนะครับให้กับวัดภาวนาคยองจูนะครับเพื่อช่วยเหลือคนไทยที่นะฮะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศเกาหลีนะฮะถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับในเรื่องของการนะฮะทำบุญด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของการนะฮะมอบเงินบริจาคเพื่อสาธารณกุศลนะครับซึ่งทางวัดเนี่ยก็จะนำไปดูแลคนไทย วันที่ สิบ เมษายนนะครับ ที่ผ่านมานะครับเนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของการก่อตั้งและวันปีใหม่ไทยนะครับโรงพยาบาลศัลยกรรม ไอ ดี ประเทศเกาหลีนะฮะ โดยนายแพทย์ปาร์คซังฮุน ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลศัลยกรรม ไอ ดี นะครับร่วมกับเอเจนซี่ ksst โดยคุณ นพทีจินรัตน์นะครับประธานบริษัทถวายเงินบริจาค เจ็ด ล้านวอนนะครับหรือเป็นเงินไทย หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับให้กับวัดภาวนาคยองจูนะครับถือว่าเป็นนะฮะกิจกรรมที่ดีในเรื่องของนะฮะทำคุณประโยชน์ให้กับนะฮะ วัดทางวัดรวมถึงในเรื่องของการถวายเงินเพื่อไปต่อยอดในเรื่องของการช่วยเหลือ นะฮะคนไทยซึ่งในส่วนของประวัตินะครับของโรงพยาบาลศัลยกรรม ไอ ดี ผู้นำศัลยกรรมเกาหลีกับบทบาท ซี เอส อาร์ นะครับเพื่อสังคมเนี่ยซึ่ง ก็ได้ทำมาอย่างต่อเนื่องครับนี่ก็เป็นโฉมหน้าของทางทางแพทย์แล้วก็ทีมผู้บริหารนะครับ เราเรามาดูประวัติกันสักเล็กน้อยนะครับจุดเริ่มต้นของโรงพยาบาลศัลยกรรม ไอ ดี นะครับ ไอ ดี Hospital นะครับโรงพยาบาลศัลยกรรม ไอ ดี ก่อตั้งขึ้นโดยคุณหมอปาร์คซังฮุนนะครับในปี สองพันสี่ เริ่มต้นจากคลินิกเล็กๆในย่าน ชินซาดงนะครับกรุงโซล ทางเว็บไซต์นี้ก็ลงค่อนข้างละเอียดเลยก่อนจะขยายนะฮะกลายเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของเกาหลีใต้นะครับด้วยอาคารสูงกว่า สิบหก ชั้น ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกว่า หกร้อย คน และเทคโนโลยีที่ทันสมัยโอ้โหถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่นะฮะจริงๆคนไทยก็รู้จักเป็นอย่างดีนะครับเพราะก็เดินทางไปทำศัลยกรรมแล้วก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญมากๆนะครับในเรื่องของการทำศัลยกรรมเลยนะครับได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยจากกรมอนามัยเกาหลีด้วยกันนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลสถานสถานพยาบาลยอดเยี่ยมในเขตคังนำด้วยหลายปีซ้อนนะครับนี่ก็เป็น นะฮะประวัติของทางโรงพยาบาล นะครับในส่วนของ บทบาทของเอเจนซี่นะครับ ksst นะครับ ก็คือเป็นเอเจนซี่ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการประสานงานและดูแลลูกค้าชาวไทย ที่ต้องการไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีให้บริการตั้งแต่ ให้คำปรึกษาประสานงานกับโรงพยาบาลรับส่งสนามบินโอ้โหดีมาก มีล่ามมีไกด์ดูแลตลอดกระบวนการศัลยกรรม นี่ครับก็ถือว่า โอ้เป็นเอเจนซี่ที่คอยเชื่อมต่อเนาะและการบริการให้กับคนไทย นะซึ่งก็ได้ดำเนินงานมาหลายปีด้วยกันนะครับ นะซึ่งก็ได้รับความนิยมแล้วก็มีลูกค้าจากชาวไทยใช้บริการกันมากเลยนะฮะก็มีในเครือ หลายนะฮะโรงพยาบาลหลายกลุ่มเลย นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามของทางเว็บไซต์ Tinkerfriend ด้วยนะฮะ เนี่ยก็ก็เขาลงรายละเอียดไว้แล้วก็ใครที่สนใจบริการก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้นะครับ โอ้แล้วก็นะครับที่ผ่านมาก็โห ทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ เยอะมากนะครับในส่วนของโรงพยาบาล ไอ ดี นะครับปี สองพันยี่สิบ บริจาคเงินนะฮะ ในโครงการนะฮะเพื่อช่วยเหลือผู้กระทบจากโควิด สองพันสิบเก้า ก็ช่วยเหลือทางการแพทย์แก่ผู้ยากไร้ให้กับบริการศัลยกรรมและ ดูแลรักษาแก่ผู้ขาดโอกาส สองพันสิบหก ได้รับการรับรองจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข และเป็นผู้นำในการสร้างมาตรฐาน ความปลอดภัยนะครับ สำหรับชาวต่างชาติได้รับโล่เกียรติคุณนะในปี สองพันสิบสอง ถือว่าโอ้โหเป็นโรงพยาบาลระดับเกรด เอ ครับในเรื่องของการทำศัลยกรรมแล้วก็รวมถึงการช่วยเหลือสังคมด้วยก็ถือว่าเป็นข่าวสารที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับยังไงสำหรับคนที่นะฮะสนใจในเรื่องของการการใช้บริการ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะฮะ ซึ่งโรงพยาบาลศัลยกรรม ไอ ดี เนี่ยเว็บไซต์ก็ก็จะเป็น เดี๋ยวผมลองเข้าไปก็เป็นภาษาไทยนะฮะ ก็ สามารถเข้าไปติดต่อ แล้วก็นะฮะสมัครสมาชิกนะฮะก็มีโปรโมชั่นมีเรื่องของการดูแลรักษาหลายอย่างนะฮะทางด้านสุขภาพด้วย ครับยังไงก็นะฮะถือว่าเป็นข่าวกิจกรรมดีๆจากทางโรงพยาบาลนะครับซึ่งก็ได้ช่วย นะฮะ ถวายเงินไปที่วัดแล้วก็วัดก็ไปช่วยคนไทยต่อนะฮะถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีแล้วก็เป็นในเรื่องของกิจกรรมที่นำมาฝากกันวันนี้ครับ